จงรัก จงหลง จงกด subscribe
วันนี้นะครับทุกคนผมจะให้อาจุมม่าเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเองนะครับแต่ว่าการกำหนดชีวิตของอาจุมม่านั้นจะไม่ใช่กำหนดแบบว่าแค่เลือกธรรมดาเราจะมาทำ Index Card Challenge คือผมจะเขียน เสียงก็ไปไหนอยู่ บ้านไปข้าง นอกสิ่งที่อาจุมม่าต้องทำนะครับเขาจะเลือกได้แค่สองอย่างในกระดาษนี้นั้นแล้วก็จะให้จุมม่าลองสุ่มจับ ว่าจะหยิบอันไหน เรามันเตือน บางทีวะใช่
แต่งตัวเร็วจังอ่ะ ถ่ายอะไรอ่ะวันนี้ไม่มีถ่ายไม่ใช่หรอ
ไม่มีถ่ายไงฉันจะถ่ายเล่นๆของฉันทำไม
อะไรไม่
จงเลือกหนึ่งใบ Index Card Challenge อย่าเลือกอย่าคิดอย่ามองแล้วหยิบ
แกเล่นอะไรของแก
เออหยิบ
ไม่เล่น
ไม่ได้วันนี้แกต้องกำหนดชีวิต Index Card Challenge จับ
โอ้ยท้าทายอะไรเนี่ยยังไม่แต่งหน้าเลยยังไม่ได้อาบน้ำเลย
แกไม่ต้องแต่งหน้าอยู่แล้วนี่ แกไม่เคยอาบน้ำกลางคืนก็รองพื้นเดิมจากเมื่อวานยังเหลืออยู่เลย
ไม่ไป
เฮ้ย
ไม่ไปเมื่อคืนยังไม่ได้อาบน้ำเลยพี่ไม่ได้แปรงฟันไม่ทำอะไรเลย
เลือก
อะไรบอกว่าไม่ไป
เลือก
อะไรวะเนี่ย
ไปชุดนอนไปชุดนี้อุ้ยถ้าแกจับได้อีกอันจะได้ไปแบบชุดเซ็กซี่อะค่ะแกโอ้เซ็กซี่อะแกไม่รู้เซ็กซี่
ไม่ไปเราจะให้เขาไปไหน เขาใส่ชุดนอน
ไปไม่ได้ดูกำหนดแล้วไป
เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย
พี่เลือกเองนะ
มีเซ็กซี่ไม่ยอมเลือกเลือกชุดนอน น้ำหนึ่ง ออกมา
ไม่ไป ไม่อยากไปอ่ะพี่สภาพพวกมันไม่ได้
มานี่ เลือก อันนี้รถแมคคาเรน
แล้วเนี่ย
ดูดิ
แกต้องไปด้วยรถเมรุ
ไม่ได้ร้านเอาจริงปะเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยไม่เอา
ไม่ได้เลือกแล้ว
ต้องไปไหนอ่ะ
เอ็มควอเทีย
ไป ไม่เอาจะกลับบ้าน
เขาเขียนกฎไว้ไงว่าเข้าห้ามห้ามใส่ชุด คนใช้
ดู
นม
ไม่ใช่สปองบ๊อบไม่ใช่ยุคคนใช้
แต่สภาพแกตอนเนี้ยมัน มันเหมือนคนใช้มากเลย
ไปได้ไหม
ไป
เล่นปะเนี่ย อ้าวอะไร ช้าจะเล่นอะไรเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วจะขึ้นเป็นหรอ
ไม่เป็นอ่ะ
ไปต่อไหนไปต่อไหนเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ
มันลงไปสุดสายอ่ะเอาตังค์มายังเนี่ย
มีแต่บัตรเครดิตอ่ะ มีตังค์ปะเนี่ย
ไม่มี
ทำไงอ่ะกลับไปเอาเหรอ
เดินกลับบ้านไม่เอา สวัสดีครับเท่าไหร่ครับเนี่ย
คนละสิบห้า
เส้นนี้ไปถึงเอ็มควอเทียไหมครับพี่ถึงเนาะ
ไป ไปถึงท่าท่าเรือแล้วก็ผู้โดยสารต้องลงเรือ
อ๋อ
ไอคอนไป
อ๋อ ไม่รถเขา
อาลีป่วยไปถึงห้างเขาตกใจ
ผมไม่ได้ขึ้นรถเมล์ตั้งแต่ ล่าสุดว่าคลิปแก่คลิปนู้นแล้ว
แอบงงเหมือนกันทุกคนต้องดูในแอปนะคะ
แต่เมื่อกี้บอกว่าขึ้นเรืออ้อมไปไอคอนสยามไม่รู้จักเอ็มควอเทีย
อ่า
ขับตรงไปเรื่อยๆก็ถึงอนุสาวรีย์นู่น
เราไม่ต้องไปต่อรถเมล์สายแปดใช่ไหมอ่ะ
จะต่อรถเมล์สายแปดทำบ้าอะไรแล้ว
ทุกคนคือตอนนี้เขาลุ้นมากเลยใครก็จะไปเดินห้างหรูใส่ชุดนอนไปไปไม่ได้อ่ะแกล้งฉันจะชอบเลย
แกเลือกเอง
อยากแต่งตัวเซ็กซี่
แกไม่เลือกเอง
อยากโชว์
เป็นโรคจิตก็อยากโชว์อย่างเดียว
ไหวไหม ตอนแรกคิดว่าจะจบแม็กลาเล่นละสิลูกไม่เป็นไรค่ะทุกคนไม่ว่ารถอะไร เราก็จะไปถึงเอ็มควอเทียให้ได้ค่ะ ทุกคน คนมองหลายคนแล้วอ่ะมองให้หัวจะหลุดเท้าเลยมันดูเป็นชุดนอนมากไหมอ่ะ
เออ รองเท้ามัน
บอกแล้วว่าอย่าเอาเขามา เขายังไม่ได้อาบน้ำเลยพี่
ไหน
การไฟอย่าบน
มีสองตัวแนะนำค่ะ มีเกียวโตกับสไปเน็ตค่ะ
พี่ รอบนี้
ผมว่านะ
จัดหนักเลยไหมคะ
อะไรนะ
จัดหนักเลยไหม
แกส
ไม่ใช่ แต่งงานไหมพี่
แต่งงาน
เออเซอร์ไพรส์เลยตรงนี้ร้านกาแฟ
คนเยอะๆด้วยเป็นสักขีพยาน แต่งงาน กับแต่งตัว เลือกมา
โอเคโอเคอย่าอย่าทักเขิน
อันนี้จะเป็นช้อยที่น่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิตฉัน
อีกแล้วไม่เอาแล้ว
และจะตื่นเต้นที่สุดสำหรับแกด้วย แกต้องเลือก
อะไรวะเนี่ย
โดมือนาโนโกโกวานิโกโกตาเดไซ
ติดคอทำไมอ่ะ อันนี้อะไร ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้นี่ไหน มันเป็นเรื่องอันนี้ ทุกคนเราเป็นสักขีพยานหมดแล้วเนี่ย
เอาจริงป่ะเนี่ย
เออ
เปลี่ยนเลยไหม
เปลี่ยนใหม่มาเรื่องนี้
เปลี่ยนได้เหรอ
แต่งเลยไหม เอานี่ไปเชี่ย
เขินทำไม เขินเลย
เดี๋ยวพาไปเลือกชุดก่อนเห็นชุดนี้แล้วแบบรู้สึกแบบ เซนทลีกับคนใช้
โอ้ยรู้ว่าแต่คนมองเขาเยอะมากเลยอ่ะเขาอายมากเลยอ่ะอยากกลับบ้านอ่ะพัดแม่กลับอ่ะเอาจริงมันมันมันแปลกไหมอ่ะ
ไม่แปลกอะพี่น่ารักแค่รองเท้าฝนกับชุดนอนเอง
ทุกคนดูนะจุมม่าเดินเลือกนะจะเข้าร้านแบรนด์เนมอย่างเดียวเลยเนี่ยแต่มันไม่ได้ครับมันต้องเลือกครับว่าจะเป็น street brand นะ หรือ luxury เฮ้ยไปไหน แกคิดว่าแกจะได้เดินเข้า shop ไหนได้เหรอวะ เป็นไปไม่ได้เหรอ
เขาจะโชคดีกับเขาบ้างไหมอ่ะ
เลือก
ถ้าจ่ายเหรอ
นี่
ถ้าจ่ายปะ
เออฉันจ่ายได้ไหม เลยหยิบเลยหยิบ
Luxury คืออะไรอ่ะ
แกจะได้แต่งตัวใน shop แบรนด์เนมเท่านั้น
อุ้ย
ไปเลือกเลยอยากได้แบรนด์ไหน
รออะไรอะพี่ไปดิ
โย มือนาดิโกโต
เขาให้ฉันเข้าเหรอ
ไม่รู้ดิแต่ถ้าสังเกตมาสักพักแล้วแกมีขนจักแร้สีเหลือง เอ๊ะฉันเข้าไปด้วยไง
อ๋อ
เออกุชชี่ทั้งตัวเนี่ยเดี๋ยวแกเข้าไปแกบอกแกเป็นคนใช้ฉัน
คนจริงมันต้องซื้อแหวนให้ตัวเองได้ไม่ต้องง้อผู้ชายหรอกเออแต่งงานกับตัวเอง
แต่งงานกับตัวเองไงเหรอแต่งงานกับตัวเองโอเคไปเลย
ใส่คู่กันใช่ไหมคะ
ใช่เขาเขาอยากใส่คู่กับผมแต่จริงผมไม่อยากใส่คู่กับเขาเลย
โอเค
ใช่
โอเคได้
ได้มาแล้วทุกคน ซื้อแหวนให้ตัวเองก็ได้
พี่แกอยากแต่งงานกับฉันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่ฉันอยากได้มานานแล้วรุ่นเลิฟ
โอ้อยากอยากว่าให้คนอื่นรู้ใช่ไหมแบบทุกครั้งออกคลิปแบบจะให้เห็นว่าเนี่ยแหวนมันเหมือนกันเหมือนคู่กันปกติเขาก็ซื้อแหวนคาเทียใส่แต่งงานกันใช่ไหมพี่อยากแต่ง
อันนี้รุ่นนี้เลยเหรอ
เขาอยากแต่งงานกับผมมากเลยอะผมก็บอกว่ายังยังอยากแต่งก็มาขอ
สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย
สี่หมื่นบาทมาดูกันว่า
ใครจ่าย
ฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้เนี่ย
เป็นซอยนะ อันเท่าไหร่คะ
ใช่ แปดหมื่นหกพันห้าร้อยบาทราคากระบอก
เอาเป็นเซตเลยไหม
ใช่ได้ไหมอ่ะ ใครจ่าย
เฮ้ยสวย มันจะเป็นคนจ่ายวะ
เขาไม่เอา ได้มาแล้วทุกคน มาชี้จ่ายขอบคุณค่ะ
ป้าใส่เปย์ขึ้นเพลงเก่าหน่อย บอกกูรวยบอกกูรวย บอกกูรวยบอกกูรวย
ใช่เหรอ
บอกกูเปย์บอกกูเปย์
เป็นแหวนที่เขาอยากได้มานานแล้วนะคะทุกคน
ที่จะไว้เป็นแหวนที่เรารู้กันเองว่าพวกเราสองคน
อืม ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ ไม่ถึงว่าเป็นแหวนที่เรารู้กันเองว่าเราดูโอไง
อ๋อใส่ดูโอ
ใช่แบบคู่เท่ๆเป็นคู่
แค่ใส่ดูโอเท่านั้นทุกคน
แล้วแบบจะมั่นหรือแต่งงานอะไรเลย
ไม่ได้เพราะว่าเขาจับได้เป็นช้อปปิ้ง
ยังยัง
luxury นะทุกคน
ฮัลโหล
ว้าว
คือคือจริงๆเราดังไป go inter นะแบบไม่ไม่คิดเหมือนกันไม่ไม่ใช่ถ่ายเขา เอฟซี
เขา
เหรอ
เขาเดินไปแล้วเขายังมองหัวพี่
ใส่
ไม่ได้
จัดเต็มจัดเต็มไปหน่อยครับวันนี้
ใส่อะ ทุกคนจะบอกว่าตอนแรกคิดว่าแต่งตัวแบบเนี้ยช็อปเขาจะไม่ต้อนรับแต่ว่าช็อป Cartier น่ารักมาก
อ่า ใช่
ไม่คิดว่าเขาจะน่ารักขนาดนี้อ่ะเขาแบบ
ใช่ friendly มากนะครับทุกคนแล้วก็ไม่วัดไม่มองคนจากข้างนอก
ใช่ ใช่แล้วตอนเข้าไปอ่ะปกติจะโดนมองหัวจรดเท้าทุกคนแต่ที่นี่ไม่เลย
experience ของการช็อป luxury ที่ดีมากๆนะครับผมบอกเลยเพราะว่า Cartier เขาจ่ายเอาไม่ใช่ เขาเขามาจ่ายได้นะครับผมยินดีนะครับเราใช้ Cartier เกือบทั้งตัวแล้วครับตอนนี้
เขาตั้งใจจะซื้อเองนะทุกคนแต่ว่าบังเอิญอาชีนั้นจับว่าทัดจ่ายก็ต้องตามนั้นค่ะ
รวยบอกรวย บอกรวยบอกรวย
ไม่ให้เงินพ่อใช่หรอ
หมายถึงกูเป็นพ่อ จะเป็นพ่อคนแล้วนะอุ้ย
อุ้ย เฮ้ยพี่ มีลูก
มีลูกตอนนี้หรือคืนนี้ อะไรวะเนี่ย
ขอไปช้อปปิ้งต่อนะอยากได้รองเท้าปาด้าอยู่พอดีเลย
ไหนเราเท้า
รองเท้ามันอยู่ในนี้มันเป็นปาด้า
เห็นแต่ดอก
ฮะ
แต่ฉันหิวข้าว เออ กูหิวกูหิวข้าว <laughs> ยังไงกูก็ต้องได้กินข้าว
มันมาอะไรอีกแล้วเนี่ย
หยุดเลยคุณหยุดเลย
ทำไม
ทุกอย่างต้องกำหนดชีวิตครับฉันหิวข้าว แกเลือกว่าแกจะกินข้าวแกจะช้อปปิ้ง
มันอยู่ตรงหน้าเดินเข้าไปแบบเดียว
ไม่ ชีวิตต้องเลือกได้เอาเพื่อ เพื่อแกจะได้ช้อปปิ้งอ่ะหรือจะช้อปปิ้ง
ข้าว
เพราะฉะนั้นไปอดช็อปไปกินข้าว
มาก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุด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 อย่า
หิว
มาเลือกก่อนอย่าเพิ่งหิว
เรื่องอะไรอีก
อย่าเพิ่งหิววาง
ครีมแปะกิมจิ แย่มาก
อืม
เอาอยู่ค่ะ
กินนี่ไหมอืม
โอ้ยอยากกินอ่ะ
อืมใส่หมดอ่ะ อืม
เหมือนมีคนหัวเราะเยาะ
อืม
โอ้ยหิวอ่ะ
โอ้ยแฟงดอง
กินได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้อย่า ดีเส้นเย็น
โอ้ มันเอาเขามายั่ว
กินไหมฮะ เผื่อไม่อิ่ม เอาหมูกลับมาไปใส่ข้างใน นี่ ก็นี่คือการกำหนดชีวิตอาจุมม่าหนึ่งวันด้วย Index Card Challenge นะฮะ
ครั้งหน้าบอกก่อนว่าจะถ่ายถ้าแต่งตัวดีๆ
ไม่ได้ อย่างเงี้ยเรียวๆใครอยากให้ทำอีกนะคน อี พี สองนะฮะคอมเมนต์เยอะๆนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบ้านซี่ด้วย
ใครอยากให้เขาแก้แค้นบอกได้เลยนะคะทุกคนบอกเลยว่าเขาจะจัดหนักจัดเต็มกว่านี้แน่นอนค่ะ
โอ้ย ยังไม่แปรงฟันแกตั้งแต่เช้าวะ กูหิววะกูหิว
เขาก็ได้เรามานานแล้วล่ะ
ถ่ายรูปมาเนี่ย ถ่ายรูปมา ได้อะมา หนึ่งร้อยรูปแล้วมั้ง ครับครับ โยมือนานิโกโตราดิเตอร์เตอร์เตอร์ใจนะ
แต่งตัวทำไมอ่ะ